สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ วันนี้เราก็จะเอายางนะคะ ยางพารานะคะ มาเทนะคะ ที่หัวสะพานนะคะ เอามาเททิ้งบ่ซันนะ <laughs> เห็นเจ๊บอกว่าเอายางมาเททิ้งนะคะ ค่ะ ไม่ได้มาเททิ้งนะคะ นี่เอายางมาเทนะคะ ที่หัวสะพานนะคะ ซึ่งพวกเราก็จะรวมกลุ่มกันนะคะ ขายยางพารานะคะ ขายยางพารานะคะ ค่ะ เดี๋ยวหาอะไรมากวาดก่อนเนาะนะคะ กวาดก่อนค่ะ นี่ไม้กวาดเรา เดี๋ยวมากวาด กวาดกวาดแล้วก็เอายางมาเทลงนะคะ ใครมานะคุณหมอบอก วอเทนเนอร์ คุณหมอบอก จะตั้งสิเลย ตั้งให้หมอเดี๋ยวค่อยตั้งนี่ก็ได้เนี่ย ที่นี่ก็ล่มอยู่ คุณหมอไปทำอะไรเนาะ สะพานตั้งนี่ก็ได้
ข้างไหนไปข้างไหน ตรงนี้
ขับไปเลยข้างในเลยเจ้า
ตรงนี้
เพราะว่าเขาเห็นรถเจ้ามาก่อนแล้วเขาจะเข้าทางใน
มีหน่วยปาด
ยางเอาปด
เดี๋ยว
นี่ทุกคนก็จะรวมตัวเอายางมาเทนะคะ โอ้ หลายแท้เนาะ แต่ละคน นี่ของสาวปานก็กำลังจะเดินทางมานะคะ กับของคนที่รับจ้างแม่กรีดด้วยนะคะ ค่ะ ก็บ้านของนายนรินทร์นะคะ ค่ะ นี่ก็ไปด้วยนะ ไปไร่ไปสวนด้วยนะคะ <laughs> เหนื่อยไหม สงสัยจะหิวข้าวเที่ยง ไป ได้ไม้อยู่บ่สะ เอาไม้มาไหลลงอ่ะ ไม่เอาก็ได้บ่ คันไม้มันก็สบาย ตัวเล็กอยู่นี่นะ นี่แหละแต่ละคนนะคะก็จะมา ขายยางรวมกันนะคะค่ะยังมีอีกหลายเจ้านะคะตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็เพิ่งจะเที่ยงนะคะ แต่ช่วงบ่ายก็น่าจะมาเยอะกว่านี้นะคะ ยางก็หลายๆตันเลยนะคะ ค่ะ มานะคะ ขอบคุณหลายๆอสมเอ้ย ได้สักถัง เจ้า
ปลาได้
ได้ชาม
ได้หก
โอ้ได้หลาย
ขอกระเป๋าแรกผู้เฒ่าที่ไรแล้วก็พัดใส่ต้นตามชุดเนาะ
อยากจะอ้ออย่างค่อยมันน้อยพร้อม
อ้ออยู่ไหน
มันน้อยกก
เพื่อเขาขี้พร้อมดี ถ้ามาไม่กี่ เออมันมีไปเนาะป่า
บ่
เนาะ
ไหนของบ่าวนก
ป่า
โอ้
เขาก็ขายนี่บางคนสูงกว่า
ไม่ได้ว่างซ้อนบ่
นี่
มันยัง เล่งสองไอ้นกเอ้ย
นี่เห็นเลี้ยงอันเดียวนี่แหละ
เล่งสองตึกตึกตึก
อันเดียวนี่แหละ
ทำชาวภูก็ไม่เยอะไปได้ชำดูก็ไม่ได้จะตื่นนะมันก็
อยู่พนอนนอนโทษสิก่อน
แม่นความสุขอยพ่อกว่าละนอนก็ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้ว
ว่าสูบตัวพระบินไปพระได้นอนเฝ้าเนาะ
แล้วก็4-5 ทุ่มก็ไปยอดสุจ้าพน้ำยางอ่อนหลาย
เออมันอันเห็นมันอันมันก็ออนไลน์อยู่ได
นี่บ่าวนกชู้ๆ <laughs> โอ้กรีดเองนะคะได้เยอะบ่าวนกของพ่อเนี่ยพอ
จ้ะ
ว่า
ก็ยังกับเจ้าหนึ่ง
เจ้าเดียวนะ
มาจนทบเลย
มันก็ก้อนโลงอะเนาะ
คือพัดน้อย
มันหลายมีด
คือพัดน้อยมีดเนาะ นะครับ
คำเจ้าพัด มันกรีดตอนเช้ามันฝนมันมักตกตอนตี 1ตี 2
นั่นล่ะ
จ้า
ที่ลิ้นบอกนั่นน่ะไปชั้นดึกไปตีสองตีสาม
พอดีขายยางก็จ้างคนเสียหญ้าไม่พออีก พูน หิวไหมข้าวนะ โอ้ผีเสื้อก็มาเต็มเลยดูลิ้นฟ้าแม่นะ แต่ปันก็จะไปให้ลุงช่างก็ไม่ได้เอาไปให้นะคะ ลิ้นฟ้า เต็มไปหมด ค่อยน่ะไปมือไห้วะเนี่ย ดู น่ากินไหม นั่นละเสียหญ้ามันก่อนเสียหญ้า อย่างน้อยก่อน แดดสักมือได้หรือเบิ่งก้มอุตุก่อน พอดีเลยทาลิปสติกคือพร้อมเหรอ มืออื่นยังไปทาลิปสติก กรีดก่อน ดูผีเสื้อ ค่ะฝาก FC สนับสนุนนะคะสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้ช่องสาวปานกกอกนะคะเป็นกำลังใจให้ลุงให้ป้านะคะช่วยกันสนับสนุนสินค้าของมนโอมโฮมซับนะคะช่วยกันคนละโป้2โป้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะขอสวัสดีค่ะ